สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กับผมพ่อยอดวร99ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี บทประพันธ์ของสุนทรภู่ กวีเอกของโลก ตอนที่3ตอนศรีสุวรรณเข้าเมืองรมจักร คลิปที่4ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ อีกระจงหลงไหลไม่ได้สิบ ทำบุบอีบกล่าวเท็จ ไม่เข็ดขาม ข้านี้ได้เสียตัวมีผัวพราหมณ์ รูปเธองามแต่ละหุ่นเกี่ยวคุณยาย ให้คำมั่น สัญญา ว่าเมื่อกี้ ว่าจะตีจานทองของถวาย พรุ่งนี้นัดให้ฉันพา มาหานาย พอคุณยาย ใส่ให้เขา ไปเอาตัว นายวิสุทธ์ซ้ำด่าอีหน้าด้าน ยังให้การชมงามเจ้าพามผัว ทรลักรักเขาจนเมามัว จะคิดกลัวเกรงใครก็ไม่มี กูจะไปแจ้งคดีพระพี่เรื่อง ให้ไล่เลียง เคี่ยนส่งไปลงสี ยิ่งกลัวทาด่าทอแล้วจรลี มาถึงสีพี่เลี้ยงพระบิดา จึงแจ้งความ ตามอีกระจงเล่า มันชมเจ้าชู้พรามงามนักหนา เห็นผูกพันฟั่นเฟือเหลือตำรา จะด่าว่าสักเท่าไรก็ไม่กลัว พระพี่เลี้ยงได้ฟังนั่งหัวล่อ มันยกยอกันว่าเหมาะเพราะเป็นผัว ปรึกษาพางทางลง จะให้พวก เขาเฝ้าไปเอาตัวดีหรือชั่ว ก็คงเห็นว่าเป็นไร ปรึกษาพลางทางลงจากตำหนัก มาถามชักอีกระจง เห็นหลงไหล เคียงสั่งให้ พวกข้างหน้าพาออกไป มันว่าสู้อยู่ที่ไหน เอาตัวมา พวกขอเฝ้าเข้าจูงอิทาสี มาถึงที่ท้องตลาด ทั่วแลเที่ยวแลหา เห็นเจ้าพราหมณ์ตามหลัง ตามกันจรันคลา อีทาสา จึงเข้าชี้ว่านี่แน่ พวกขอเฝ้าเข้าล้อมเจ้าพราหมณ์น้อย แล้วกล่าวถ้อยไต่ถามตามกระแส นี่หรือเราเจ้าชู้ไม่ดูแล ทำกอแก กวนแต่เที่ยวเที่ยวชาววัง ถึงกระไรได้ชมก็สมหน้า นี่คบข้า เป็นเมียจะเสียหลัง ถ้าให้หา เร็วเถิดพ่ออย่ารอลัง คุณในวังออกมาอยู่ประตูกลาง ฝ่ายตาเฒ่าชาวด่าน ได้ยินว่า แกโกรธาฮึดฮัดเข้าขัดขวาง เมื่อหลานข้ามาเที่ยวเล่นตามทาง ได้เกี้ยวนางชาววัง เมื่อข้างไร อีคนนี้ฝีปาก มันจัดจ้าน มาเที่ยวพลานหลานข้า หาว่าไม่ใช่ชาวบ้านนอกมาหลอกใคร ผิดก็ใส่กันกับเจ้า จนเย็บตา ขอเฝ้าว่า ตานี่โมโหไล่ จะเอาไหวลงหลัง กำมังหนา ท่านทั้งสี่พี่เลี้ยงพระบิดา จะให้หาเข้าไปถามตามทำนอง แล้วปลอบว่า มาไป เถิดเจ้าพราหมณ์ อย่าพูดตามตาคนนั่นมันจองหอง แล้วพาเข้าวังในดังใจปอง ส่วนนายกลองปากน้ำก็ตามมา ถึงประตู ข้าง หูช่าง ข้างฉนวน เห็นแต่ล้วนหม่อมหม่อมอยู่พร้อมหน้า เข้า จึงเข้าไปไล่แถลงแจ้งกิจจา ได้ตัวมาแล้วจะโปรดประการใด ฝ่ายทั้งสี่พี่เลี้ยงชะเมียงม้อย เห็นพราหมณ์น้อยโสภา จะหาไหน ดูผิวเหลืองเลืองรอง ทองอุไร งามวิไล เลเล่เทวดา ขนงเนตรเกียรติกัน ละกรแก้ม แลชะแล่มน่ารักเป็นนักหนา พิศวงหลงลืมกระพริบตา เสน่หาปั่นป่วนรันจวนใจ ต่างว่างามเหลืองามเพราะพามน้อย ช่างเลื่อนลอยล่องฟ้า มาแต่ไหน หรือหน่อจาก พลัดตราพาราไกร ธุระอะไร หนอจึงมา ถึงธานี อีคนไส้ใส่ความว่าเป็นชู้ ไม่ควรคู่คบหากับทาสี เว้นแต่องค์นงนุช พระบุตรี เห็นเต็มดีดุจแก้วแก้มสุวรรณ จำจะลวง หน่วงหนัก ไว้สักหน่อย ให้พราหมณ์น้อยไปสำนัก อยู่สวนขวัญ ดำริพลาง ทางสั่ง ขอเฝ้าฟัน เห็นไม่ทันจะปรึกษาเวลาจวน จะให้อยู่ที่นี่ก็มิได้ ส่งไปให้ สองเท่าที่เฝ้าสวน แล้วจะถามความข้อต่อสำนวน ส่งแล้วชวนกันเข้าไปเสียในวัง ขอ เฝ้าว่า มาไปเถิด พ่อพราหมณ์น้อย ถ้าจะเลย แล้วเห็นจะเล่นหลัง ฝ่ายเจ้าพราหมณ์ตามใจไม่ได้ชัง พลางล่ำสั่งนายด่าน ด้วยมารยา จงไปบ้านท่านเถิดให้ผาสุข ฉันพ้นทุกข์แล้วเมื่อไหร่จะไปหา นายด่านฟัง คลั่งคลอหล่อน้ำตา แล้วว่าหน้านี่ไม่ทิ้ง จะกลิ่งใจ จะไปจัดข้าวปลากระยาหาร มาส่งหลานสี่คนให้จนได้ แล้วเดินพลางพ้นพลางตามทางไป คนอะไรอย่างนี้ไม่มีอาย ทำปล่อยมา อุปการเทียบผานเขา เห็นโง่เง่าเรียกจะจับไปปรับหมาย ถ้าทุบตีหลานกูจะสู้ตาย วิ่งถวายดีกา ได้ว่ากัน ฝ่ายขอเฝ้าปลาพราม มาตามถนน ถึงตำบลสองเท่า เฝ้าสวนขวัญ จึงบอกแก้งกิจจาสารพันอพรามนั้นมอบให้แล้วใครครา ฝ่ายสองเฒ่า ทรพานก็บ่นล่ำ เราจะทำกระไดดี กะนี่หนา เขาคนหนุ่มเราผู้คมคนชรา คงหนีหน้าแล้วจะไล่ที่ไหนทัน เจ้าพราหมณ์ยิ้มพิมพลาย ที่ใบออก ไม่หนีดอกยายตาอย่าโศกสัน ข้อคดีมีอยู่จะสู้กัน อันโทษทันสิ่งใดก็ไม่มี ยายกับตา ว่าเสื้ออย่างไรได้ ที่ไหนใครจะรับว่าข้าจะหนี ยังมิได้ จองจำ ค่ำวันนี้ เข้าอยู่ที่ในกระท่อม ให้พร้อมเพียง เจ้าพราหมณ์เดินดีใจเข้าในห้อง ทั้งพี่น้อง นั่งหัวเราะ ไม่ต่อเถียง เฒ่าชรามานอนที่ระเบียง คอยฟังเสียงเกลียบกลุกลุกขึ้นมอง สงสารหน่อสุริวงศ์พรงกษัตริย์ โทมนัส หม่นไม่หรือไทยหมอง ด้วยไม่เคยเชยชู่ลู่ทำนอง เฝ้าตึกตรองตรมจิต คิดรำคาญ จึงปรึกษาว่าแก่พราหมณ์ทั้งสามพี่ ไม่พอที่น้อยหน้า เขาว่าขาน พวกเขาเฝ้าชาววัง มันจันทาน จะไข้ผลานชีวันให้บรรลัย แต่พี่นิ่งเสียแล้วน้องก็ต้องนิ่ง แค่นผู้หญิง มันยังกลับบังคับได้ ทั้งสามพี่นี่เห็นเป็นอย่างไร จะนิ่งให้มันว่าเป็นหน้าชัง บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ